สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่เนาะมาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมนะคะพี่พี่จ๋ากับแนวทางฮานอยชุดโค้งสุดท้ายนะคะงวดประจำวันที่ 31 ตุลาคม 2567 นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะของเมื่อวานแอดไม่ได้ลงช่องทางนี้ให้นะ ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC ด้วยเนาะเสียดายมากๆเลยมาในรอบปกติตัวที่แอดเน้นใน 79เนาะออก 97 นะคะ แอดไปลงใน แอปน้ำเงินนะคะพี่ๆจ๋าลงสตอรี่นะคะเพราะว่าเนื่องด้วยเวลาแล้วก็อินเทอร์เน็ตนะคะมาในหมู่บ้านอินเทอร์เน็ตช้ามากเลยถ้าแอดอยู่บ้านสวนนี้แป๊บเดียวนะคะ ก็เลยไม่ได้ลงให้นะคะ ลงไม่ทันแอดเลยไปลงทางนั้นเนาะยังไงก็ฝากกดติดตามมาไว้แล้วกันนะคะ พี่ๆจ๋าเผื่อเวลาไม่ทันแบบนี้นะคะ อ่ะมากันต่อนะคะสำหรับวันนี้รีบทำไว้ให้อินเทอร์เน็ตแบบช้ามากๆเลยพี่น้องจ๋า ลงทันก็ทันไม่ทันก็ตามนั้นเนาะก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง มาทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวเด่นกันนะคะสำหรับแนวทางของวันที่ 31 นะคะ เด่นวิ่งรูดนะแอดให้ไปที่ 5 นะคะ 9 1 แล้วก็วินนะคะพี่ๆจ๋าแล้วก็หรือใครจะจับชุดวินในนี้เนาะโอ้มาดูมาดูมาดูมา อยู่ในหมู่บ้านทั้งแมลงวันทั้งอะไรเต็มไปหมดเลยพี่น้องจ๋าอยู่บ้านสวนยังอากาศดีนะคะ ช่วงนี้ก็บรรยากาศลมหนาวมาแล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ อ่ะตามต่อกันที่แนวทางของเรานะคะ เด่นที่ 5 นะคะ แอดให้ไปที่ 52 57 นะคะ 90 นะคะ 94 10 12 นะคะอ่ะมาดูตัวที่แอดเน้นเนาะสำหรับในรอบชุดโค้งสุดท้ายนะคะ เด่นที่ 5 นะคะแอดเน้นไปที่ 57 มาแล้วมาอีกได้เนาะส่วนเด่นที่ 9 แอดเน้นไปที่ 90 นะคะ ถ้าใครไม่ชอบ 90 กลับหัวเป็น 60 นะคะ ส่วนเด่นที่ 1 นะคะอ่ะ1221 มาแล้วมาอีกได้เหมือนกันนะคะ หรือใครจะจับชุดวินในนี้ อ่ะตามกันต่อนะคะพี่ๆจ๋ากับแนวทาง นะคะหากมีตัวที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ ฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ แอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ